อันนี้คืออะไรนะมันซีน
อ๋อเดี๋ยวเริ่มยัง
ซีนเริ่มแล้ว action แล้ว
สวัสดีครับผม
อ่า
ผมนายสวัสดิ์ประประโคน
นายยอดชัย
อืม
ทั้งขับทั้งซ่อม ซีนยอกเผายอกเราต้องเอาซีนใส่ก่อนเข้าในดุม
เหรอ
เคาะ เคาะดีๆ
อืม อันนี้คืออะไรซีน ซีนสึก
สิแตก
ซีนแตกจาระบีก็เลยก็เลยกระเด็นออก เลยถอดเปลี่ยนซีน ถอดเปลี่ยนซีนก็เลยล้างลูกปืน ล้างลูกปืนอัดจาระบีใหม่ นี่นะครับ ล้างลูกปืนไหนๆก็ถอดมาแล้ว ก็ใส่กลับไปเหมือนเดิม ตอนนี้กำลังทำความสะอาด
ต้องกินจบ
อันนี้เป็น อีซู สามหก อ่าตัวนี้จะเป็น เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับ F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  ฟ้านะครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ กับ จี เอ็กซ์ แซด มันต่างกันแค่ เอฟ เอ็กซ์ แซด มันเป็น แม่ลูกนะครับ เนี่ยครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ นะครับมันเป็นแม่ลูกนะครับคันนี้เรายังไม่เคยรีวิว ส่วน จี เอ็กซ์ แซด มันจะเป็น เทรลเลอร์นะครับ ตอนนี้คนที่ทำทำอยู่นี่ก็คือเสี่ยยอดเสื้อสีดำนี่ที่ขับฮีโน่ นะครับแล้วก็เสี่ยต๋องอีกคนหนึ่งเสื้อสีฟ้านี่
หน่อย
ขับยูดีนะครับ เป็นคนขับนะไม่ใช่ช่างนะ
ไอ้บอก เออมีของ หาแต่เรียกแก แก อาจารย์ลูกเล็ก
เอาเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ อันนี้เป็นกำลังใจให้
เอารอเขาก่อน
เอาทำไมรอใส่เลย
เอออยากตัวเล็ก ได้ได้เลยเออเนี่ย ละอัดเลย
อ๋อเห็นแล้วตูดพี่นพเลย
โอ้กองดักให้กองวะ
อืมให้ตดอย่าตด
ดีแล้วเราไปแก้ส่งของเราถ้ามีแข่ง
อย่าไปตดใส่นะ
ไม่ได้ใส่โดนไร มันบวมออกบวมออก
อันนี้คือคนขับนะครับช่างลากลับบ้านนะครับยังไม่มา
แล้วก็
ก็
ยัดไปสิ
เสียก็ทำกันเอง
เข้าไป ประมาณ ในหนักหนาลูกปืน
แล้วเดี๋ยวยัดดูก่อนพี่
เสียให้ดอกร้อยห้าสิบ เสียเสียกันจริงเลยอะ
นะครับแผ่นรองสังกะสีนั่นคือไว้ไว้ตูดให้มันลื่นนะครับ
เอาเด็กไป นี่แม่โตโตฐานยาตาลบีนี่
นี่คือการประกอบเข้าไปคืนนะครับเหมือนเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นาทีเดียวได้ต้อง ต้องไปแรงนาทีต้อง อ๋ออ๋อ
นะฮะทำให้มันลื่นง่ายเข้าง่าย
แจ๋ว ไปหนึ่งวะ ขึ้นแล้วนี่ เอาลูกปืนสวมเลย
อันนี้บอกว่าเรายังไม่ใช่ช่างนะครับ
ละ
ทำแบบสไตล์คนขับนะครับไม่ใช่ช่าง
อาตยัก
เออ
อ๋อจะน็อตแน่นเลยนะครับ
เมื่อกี้ลูกปืนในอันนี้ลูกปืนนอกนะ
ก็จะร้อง จะยาวเปลี่ยนรถ แดงแดงเรา
นี่ทำนี่ทำไปทำมา ไอ้โป่งไปรับรับเมียนะ
ไปบอล ปล่อยกันเลยด้วย
อันนี้เขาลองล้อนะครับเหมือนมันรู้สึกเหมือนมันฝืดนะครับต้องลองให้มันได้ที่กันแล้วค่อยล็อก
รีวิวให้มันสักหน่อยดิ
แค่ยังปรับ
นี่ครับเขาเป็นลูกเถ้าแก่นะครับไอ้หลานเถ้าแก่นะครับ
อ่า อ่าแล้วเขาทำอะไร
เออเขาอัดจาระบี เพราะว่าเขาอยากจะหัดรถ
อ่า
เด็กรถ ที่จะเป็นต้องอัดจาระบีก่อนอันดับแรก น้องชื่ออะไรครับ
เจ็บปั๊บเจ็บปั๊บ ไม่มีอารมณ์ตอบ
ชื่อเล่นชื่อปั๊บใช่ไหมฮะ ชื่อจริงชื่ออะไรครับสหรัฐใช่ไหม
กล้องกล้องห้วยไร่เหรอ
ครับผม
สหรัฐก็กล้องห้วยไร่
หารัดลงหมดครับ
อ่ะ นี่นะครับ
อัจจารบี อัจจารบีนะครับ
แก้ก่อน
เดี๋ยวตั้งรอนะ คลายคลายกี่เก๊ก
อีกแก๊กหนึ่ง
อย่างแน่นอยู่เลย
พอ
สักสามเก๊กว่ะ
พอแล้ว
แต่เราก็เนาะ
ไอ้เก๊กหนึ่งดิ
นี่แหละพอดี
สักสามเพามันเบรกอยู่อยู่แล้ว
พอแล้ว
ก็ไม่ค่อยมีงานนะครับเดิมทีนะครับ วันนี้มันจะเป็นวันสงกรานต์นะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายนนะครับ เดิมทีนะครับ แต่พอมาปีนี้นะครับ ไม่มีสงกรานต์นะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีงานนะครับวันนี้วันจันทร์ปกติต้องวิ่งงานนะ ก็จอดอยู่แล้วก็ทางเราพอดีช่างเขาลากลับบ้านนะครับ ก็จะเป็นอ่าซ่อมกันเองนะครับส่วนมากก็จะเป็นเสี่ยยอดนะครับ ส่วนหลานเถ้าแก่นะเสียปั๊บก็ อัดจารบีนะครับอย่างที่เคยบอกไว้ว่าอายุสิบสี่นะครับ ก็ทำกันเองนะฮะอะไรที่พอทำได้ของผมถ้าอะไรเสียนิดหน่อยผมพอเชื่อมพออะไรได้ผมก็ทำเองเหมือนกันนะ แต่เสี่ยยอดเขาจะเก่งนิดนึง นี่นะครับจอด ให้มีงาน วันนี้นะครับ สอนภาษาอีสานใต้นะครับ สักหนึ่งคำ แล้วกันนะครับ ร้อนนะครับ พลีงนะครับข้างบนคือ อ่ามันฝนจะตกนะครับ ฝนจะฝนจะตกนะครับฝนตกเขาใช้พยางค์เดียวนะครับพลีงนะครับ อีกทีนะครับพลีงนะครับฝนตกพลีงนะครับ ฝนตกเขาพูดกันว่าพลีงนะครับภาษาเขมรนะครับ ส่วนร้อนนะครับ เขาพูดคำว่ากระเดา ร้อนนะครับกระเดา ร้อนนะครับกระเดา ฝนจะตกนะครับฝนตกนะครับเขาเรียกว่าพลีงนะครับ ร้อนเขาเรียกกระเดาเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้สุริยาพาบรรทุกด้วยนะครับวันนี้ไม่มีการบรรทุกอีกแล้วนะครับก็จอดลานนะครับ ต้องทำใจฮะ ในยุค อ่าโควิด สิบเก้า ระบาดอย่างเงี้ยนะครับ ขอบคุณสำหรับคนติดตามหกร้อยกว่าคนนะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้ารักก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดเลิฟนะครับ ถ้าอยากจะเรียนภาษาเขมรก็ดูคลิปให้จบนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ